อยู่ที่ ยก ครับ รวมยอดเบ็ดเสร็จนะครับที่เราได้ไลฟ์สดบอกบุญกับ FC นะครับทั่วโลกได้ยอดทั้งหมด 37,589 ล้านบาทสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามินะครับ ก็
589 งวดที่แล้ว
บวกกับ นะครับต้นกันที่เรา รวบรวมมานะครับ 12,000 ล้านบาทสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามินะครับ รวบรวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับที่เรา นำต้นกันแล้วก็ต่อยอดกับ FC ทั่วโลกนะครับรวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ 49,589 ล้านบาทสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามินะครับ ก็ ขอนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระพรหมเทวาด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ทุกๆองค์ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชจงปกปักรักษาครอบครัวของ FC ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ
ขอบคุณค่ะแม่นกน้อยนะคะขอบคุณนะคะที่ร่วมบุญกันมานะคะ
พรอะไรอันประเสริฐก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ
5,000 ล้านบาทนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สาธุ สาธุอนุโมทามินะครับก็ขออนุญาตนำไมค์นี้ให้กับ ผู้นำชุมชนนะครับได้ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่ได้ร่วมนะครับทำผ้าป่ามาที่วัดภูกำพร้าแห่งนี้นะครับ ส่วนหมายเลขบัญชีนะครับส่วน ยอดที่โอนเข้าทางวัดนะครับเดี๋ยวให้ผู้นำชุมชนได้ไปอัพสมุดนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งยอดให้กับ FC ติดตามในการไลฟ์สดของยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่จำปาดงต่อไปนะครับก็ ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากครับ
สาธุ
ค่ะก็ของ ชาวบ้านมะนาวค่ะกล่าวขอบพระคุณทางลุงพลแล้วก็ป้าแตน และFC ทั่วโลกค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ ได้ ร่วมทำบุญกับวัดภูกำพร้าในวันนี้นะคะ ก็ ขอให้ FC ทุกท่าน แล้วก็ลุงพลกับป้าแตนมีความสุขความเจริญ ร่างสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะก็ยังพูดอะไร ไม่ค่อยเก่งนะคะก็ขอขอบพระคุณมากค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็กล่าวนะขอบคุณลุงป้านะ
ผู้ใหญ่ป้ายแดงนะคะ ค่ะ
เอาแม่มาต่ออีกอ่ะใหญ่
คุณพัชรีพรสวัสดีค่ะเมื่อกี้แค่ต้นกันกับการต่อยอดนะคะ40,000 กว่าเนาะ นะคะค่ะเหลือเลขบัญชีทางวัดยังไม่ได้อัพนะคะเดี๋ยวแจ้งอีกครั้งหนึ่ง
โอ้แม่ดอน
นะคะ
คุณแม่ดอนจากสปปลาวค่ะลาวค่ะ
เดี๋ยวทาง
แม่
ก็
โอ
ดอนแม่ดอน้
แม่มาจากสปป.ลาวนะ
แม่ดอนแม่ดอนนะ
คุณติ๋วติ๋วนะคะสวัสดีค่ะคุณติ๋วติ๋ว
ที่จากสปป. ลาว
FC จากสปปลาวค่ะก็ได้มาต่อยอด100 ล้านบาทค่ะก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
สาธุค่ะแม่ โอ้ ต่อยอด
06 9
ข้ามประเทศเลยนะ เป็นการต่อยอดข้ามประเทศเลยแล้วเนี่ย โอ้โห
ก็ เรียนเชิญทุกท่านค่ะลุงพลป้าแตนแล้วก็
ค่ะ โฮบายโฮบาย
แอดมินและ FC ทุกคนนะคะ
แอดมิน
ทานข้าวค่ะทานข้าว
เดี๋ยวเราจะไปโฮบายนะฮะ
โอเคค่ะ